สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมนาย Fee Son กันอีกแล้วกับเจ้า isuzu TFR วันนี้มาอยู่ในภาคกลางคืนกันนะครับ นานๆจะออกขับรถกลางคืนเล่นซะหน่อย แต่ช่วงนี้ฝนค่อนข้างตกนะ ผมก็จะทำความเร็วได้ไม่มาก ตอนนี้ผมอยู่หน้าศูนย์อะไรวะ ตัวแทนนำเข้ารถ Porsche อย่างรอ นี่ ไปคาดเข็มขัด พร้อม สตาร์ทเครื่อง เช็คความร้อน โอเค น้ำมันนี่แหละสิ่งสำคัญที่สุดละ เพราะว่าตังค์ไม่มีจะเติมนะครับ โอเค ออกตัว เดี๋ยวผมรู้สึกว่า นี่สำคัญ ไป จะมีจังหวะให้ออกไหมหนอ นี่ไง ในที่สุดก็ออกได้สักที รถค่อนข้างเยอะเลยนะ ขณะนี้เวลา 6:30 จะทุ่มแล้วนะ อีกครึ่งชั่วโมง รถวิ่งกันวุ่น อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เขาเลิกงาน แต่สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือราคาน้ำมันที่สูงมาก ลงไปดีมาก ไปโล่งโอ้มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน โอ้ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 90 นะ ขับเร็วกว่านี้ค่อนข้างอันตราย เพราะว่าระบบเบรกไม่ค่อยดี โอ้ ทางแย่มาก ขึ้นเลนขวาดีกว่า แช่ขวา ก็ไม่อยากจะแช่หรอกนะ แต่ถนนมันแย่ ก็ ขับไปก่อนแล้วกัน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ โอ้ไฟเขียวพอดีจะทันไหมหนอ ก็ไม่อยากเบรกเหมือนกันอ่ะรีบไปกันเถอะ ไม่อยากหยุดอ่ะ จริงๆต้องหยุดนะเนี่ย อันตรายด้วยนะเมื่อกี้อ่ะจริงๆต้องหยุดนะ โอ้ฝนตกหนัก โอเคลดความเร็วแล้วเพราะว่าฝนมันเริ่มตกหนักแล้ว คือ TFR ของผมเนี่ยมันเดิมเนี่ยเป็นพวงมาลัยที่เป็นpower อะที่ ไม่มีอะไรช่วยอะเราต้องใช้กำลังมืออะ แต่พอผมเอา power มาใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ช่วงฟรีตรงเนี้ยมันเยอะมากมันทำให้เราขับลำบากอะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ช่วงฟรีตรงเนี้ยมันเยอะไป ผมไม่รู้ว่าวิธีการตั้งหรือ การเซตให้มันสั้นลงหรืออะไรพวกเนี้ยมันทำยังไงนะหรือว่าช่วงล่างของผมมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะแต่ผมเคยซ่อมช่วงล่างชุดใหญ่ไปครั้งหนึ่งนะตอนได้รถมาใหม่ๆเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะเปลี่ยนแทบจะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นลูกหมากคันชักคันส่งแล้วก็ อัดบูชปีกนกใหม่แล้วก็อะไรอีกวะ ทำไปเยอะ แต่ก็ยังมีอาการอย่างนี้อยู่อ่ะอาจจะไม่รู้เหมือนกันนะผมว่าอาจจะเสียแล้วก็ได้มั้ง เนี่ยมันช่วงฟรีมันเยอะแล้วเวลาเราขับ แล้วจังหวะที่ล้อมันเป๋ไปตามน้ำหนักของ ความไอ้น่ะความลาดชันของถนนน่ะ มันก็จะทำให้เหมือนกับพวงมาลัยกับล้อมัน delay ไปพักหนึ่งอ่ะแล้วเราแบบเฮ้ยรถไปแล้วแต่หักพวงมาลัยยังไม่ไปแบบเนี้ยแบบมัน delay ไปนิดนึงอ่ะ มันให้ความรู้สึกที่แบบวิววิวบอกไม่ถูกอ่ะแปลกๆอ่ะมันไม่เหมือนกับอีกคันหนึ่งที่ผมมีนะแบบอีกคันหนึ่งมันฟิตมากแบบ มันไม่มีช่วงฟรีอย่างที่ผมว่าไง มันมีนั่นแหละแต่มันเล็กน้อยนะ มันน้อยมากจนจับอาการไม่ได้ แต่คันนี้มันเยอะมากเยอะจนแบบว่า delay อ่ะคิดดูมันค่อนข้างอันตรายนะเวลาเราขับเร็วเนี่ย แบบล้อเอียงไปแล้วแต่พวงมาลัยเอียงตามทีหลังอ่ะ delay สักเสี้ยววิได้อ่ะไม่รู้ว่ามันแก้ยังไงนะผมว่าแบบ ปัญหามากเลยอ่ะตรงนี้ไม่เปิดแอร์นะเพราะว่ามันกินน้ำมันแล้วก็ฝนก็ตกด้วย แล้วก็ไม่เปิดกระจกขับนะเพราะว่ามันจะทำให้หลัก อากาศพลศาสตร์เสียนะครับ ลมแทนที่จะลู่ไปหลังรถกลับเข้ามาในหน้าต่างเรา แต่ถ้าเราเปิดนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ่ะไป เขียวละ แต่ถ้าเปิดแบบสุดเลยอ่ะ แล้วปล่อยให้ลมเข้ามาผมว่าอาจจะกินน้ำมันหนักกว่าเดิมนะ เพราะว่าหลักอากาศพลศาสตร์มันเพี้ยนซึ่งเอาค่าน้ำมันเอาไอ้ค่าต้านอากาศตรงนั้นอะที่น้ำมันที่เสียไปอะไปเปิดแอร์ไม่คุ้มกว่าเลยครับโอ้โทษทีโทษทีมองไม่เห็นรถตู้ ทัศนวิสัยตอนนี้แย่มากเพราะว่าหยดน้ำเนี่ยเกาะเต็มรถเลยกระจกหลังก็ด้วย มองอะไรค่อนข้างลำบากนะฝนตก มีวิธีแก้นะแต่ไม่ได้เตรียมมา ไฟเขียวขึ้นเลนขวาดีกว่า เนี่ยการมองมันแย่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องจัดการซะหน่อยละมันมองอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะ หวังว่าคงทันนะไม่อยากหยุดอีกแล้วอ่ะ ไป เกียร์5เดี๋ยวต้องจัดการซะหน่อยแล้วเพราะว่ามันมองไม่รู้เรื่องจริงๆ อ๋อข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันเข้ากันเลยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอ้โหน้ำมันราคาสูงมาก 30.58เกือบ31 บาทนะ เนี่ยหาที่เช็ดก่อนเพราะว่ากระจกมัน มองไม่เห็น โอเคค่อยดีขึ้นมาหน่อยแต่ไม่เยอะ ข้างนึงด้วย กระจกเป็นแบบมือหมุนหมดเลยอ่ะ เนี่ยมันก็จะลำบากอย่างนี้แหละ ปิดโอเคไปต่อ ถ้าเป็นรถแบบ ท้ายตัดอย่างรถแฮชแบ็กหรือรถตู้เนี่ยกระจกเลอะนี่ มองไม่เห็นเลยนะ และมันก็เลอะค่อนข้างเยอะด้วยเพราะว่ากระจกบานใหญ่ คาดเข็มขัดอีกทีนึงลืม เปิดแอร์ซะหน่อยเริ่มร้อนละ สุดท้ายมันก็กลับมาเลอะเหมือนเดิมนี่หว่า แบบนี้ผมต้องทิ้งช่วงระยะห่างจากรถคันหน้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าระยะเบรกของ TFR ค่อนข้างยาวแล้วก็ ถนนลื่นอีก มีฝนตก เราต้องกะระยะให้ยาวกว่าเดิมนะเนี่ย ตอนนี้ผมถึงอนุสาวรีย์แล้วนะครับ โค้งข้างหน้าค่อนข้างลื่นนะผมขอลดเกียร์ละกัน เพื่อความปลอดภัย ผมรู้สึกได้เลยว่าล้อมันบัดนะครับเพราะว่าพวงมาลัยมันสั่น ความเร็วอยู่ที่100นะ ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะเนี่ย โอ้ไม่ไม่ไม่มองไม่เห็นนะเนี่ย อันตรายมากครับ นี่แหละยูเทิร์นที่ผมว่าไม่ควรมียูเทิร์นภาคพื้นดินนะครับ มันอันตราย อยากขึ้นเลนขวามานะ นี่ผมเหยียบคลัตช์ไหลลงไปนะ ตรงนี้ถนนแห้งครับ ลงไหม ไม่ลง งั้นผมก็จะแซงซ้ายแล้วกัน โอ้เผลอแป๊บเดียวเกือบ120แล้ว เราจะไม่ขับเกินมากนะ เพราะว่ารถเริ่มมีอาการแปลกๆ โอ้ ทำไมไม่ลงเลนซ้าย ลงไป ดีมาก ลงไป ดี ลงเลย ลงหรือไม่ลง ขอบคุณมากครับ ในที่สุดก็ลงอุโมงค์สักที โอ้ ดันใช้ความเร็วต่ำซะงั้นน่ะ เปิดแอร์หน่อยร้อน TFR ไม่เหมาะที่จะขับเร็วเลยนะผมว่า เพราะว่าขับเหนื่อยแล้วก็อัตราเร่งไม่ค่อย ไม่ทันใจอ่ะ ไม่มีเทอร์โบด้วยแหละนะ มันไม่เหมาะ มันเป็นรถกระบะด้วยแหละ เพราะว่ามันช่วงล่างมันไม่ได้ซิ่งจ๋าขนาดนั้น มีมอเตอร์ไซค์ตามหลังมานะ เพราะว่าที่นี่ห้ามลงอุโมงค์นะสำหรับมอเตอร์ไซค์ แต่ด้านหลังมีอยู่คันหนึ่ง มันขับเร็วไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ผมว่า นี่แหละคือข้อเสีย เพราะว่ามันเกิดมาเป็นเพื่อรถบรรทุกนะครับ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อซิ่งนะครับ ก็ต้องทำใจตรงนี้นิดนึง แต่ครั้งนี้ผมก็ได้ลองแล้วว่า TFR มันสุดแค่ไหน สมรรถนะมันได้แค่นั้นแหละ 100 กิโลเมตรเนี่ยถือว่า เริ่มไม่ไหวแล้วนะสำหรับผม เพราะว่ามันควบคุมยาก เพราะว่ารถมันอย่างที่ผมบอกว่าพวงมาลัยมัน delay นิดหน่อย แล้วก็ช่วงล่างเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยแบบทำเราแบบ ไม่มั่นใจในสมรรถนะของรถ เพราะว่าการเข้าโค้งที่ความเร็วสูง เพราะว่าการขับรถในความเร็วสูงเนี่ยเราต้องใช้ช่วงล่างที่ คุณภาพสูงตามเช่นกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าช่วงล่างที่เป็นของ ปีกนกอิสระเนี่ยจะได้เปรียบนะครับสำหรับการใช้ความเร็วในการเข้าโค้งนะครับ นั่นคือข้อดีของเขานะครับ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าเวลา เราซ่อมบำรุงเนี่ยมันราคาจะสูงกว่าชาวบ้านเขานิดหน่อย เพราะจุดเชื่อมต่ออะไรพวกนี้มันเยอะ แต่ก็ต้องทำใจไป แต่ถ้าสมรรถนะดีผมก็ยอมเสีย
โอเค สรุปทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการใช้ความเร็วของ TFR เนี่ย ผมว่าในความเร็วสูงเนี่ย การควบคุมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าช่วงฟรีพวงมาลัยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ความ delay ล้อกับพวงมาลัยก็ค่อนข้างเยอะ ไปหน่อย และอัตราเร่งก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงความเร็วสูง เพราะว่าเครื่องยนต์ไม่มีเทอร์โบนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2005 ที่ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับ ตั้งแต่ออกรถป้ายแดงมา เวลาเราเข้าโค้งเนี่ยสำหรับรถ TFR นะ อาการโยนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แบบมีอาการแบบพอเราสาดโค้งแล้ว รถมันเอียงเยอะไปหน่อย เพราะว่าช่วงล่างมันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะขับเร็วนะครับ ต้องทำความเข้าใจนิดนึง เพราะว่าตัวรถเป็นรถปิกอัพนะครับ เกิดมาเพื่อบรรทุกนะครับ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อขับเร็วนะครับ อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยมันผิดประเภทนะ โอเคนะครับ ถ้าสมมติผมจะขับเร็วเนี่ย TFR คงไม่ใช่ตัวเลือกในนั้นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าถามว่าจะเอารถไปบรรทุกเนี่ยต้องเลือก TFR ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าอย่างแรกคือประหยัดนะครับ แล้วก็มันก็ทนนะครับ เป็นรอยก็ไม่เป็นไรหรอกในกระบะ เพราะว่ามันก็เก่าแล้ว มันก็รอยเต็มหมดแล้ว เพิ่มรอยไปนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าอยากได้ช่วงล่างดีๆขับเข้าโค้งหนึบๆ ก็ต้องหันไปเล่นแบบช่วงล่างที่เป็นอิสระ4ล้อ multi-link หรือพวกปีกนก อะไรพวกนี้ที่มันแบบทั้ง4ล้อเนี่ยเป็นระบบอิสระหมดเลยนะ ไม่ใช่คานแข็งนะ ไม่ใช่ torsion beam นะ นั่นแหละต้องหันไปเล่นรถพวกนั้นแล้วล่ะผมว่า โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าหากว่าอยากให้คนอื่นดูก็กดแชร์ไปเลยนะครับ หรือถ้าชอบมากๆก็กด Subscribe เอาไว้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนค่าน้ำมันผมก็ตามนี้ได้เลยนะครับ หรือจะสแกนที่บาร์โค้ดก็ได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ